Zigzag Lock back ลงมาครับ 4 อีก 2 double tap ครับ V 2ครั้งไปดีครับ Grapevine ไป ไปล็อก 4 อีก 2 double ครับ V ครับไป V step knee L ขาขวาเดินไปด้านหลังยกเข่าซ้ายเข่าซ้าย baby ขาซ้ายไป Mambo Three-way ไป ดีครับ step knee ไป เดินไปด้านหลังไปยกเข่าขวา baby มาไป Three-way มาชุดแรก Grapevine zigzag ดีครับ lock back 4 อีก 2 double ครับ X step X Grapevine ซ้ายไปขวา ล็อกลง 4 เสียง double V ครับไป V ดีครับ step knee สองครั้ง เดินขาขวายกเข่าซ้าย เข่าซ้าย baby มา หมุน Three-way มาไป step knee ไป เดินขาซ้ายยกเข่าขวา baby baby ขวา ดีครับ Three-way Grapevine ไปไป lock back ลงมา 4 อีก 2 double ครับไป V ครับไป V ดีครับ Grapevine ไป Grapevine lock back ครับ ล็อก 4 อีก 2 double ครับ X step แล้วชุด 2 step knee ขาขวา ขาขวาเดินด้านหลัง ยกเข่าซ้าย baby ดีครับ Mambo Three-way ดีครับ step knee ไปดีครับไปเดินไป baby baby Three-way มาไป Grapevine เฮ้เฮ้เฮ้ lock back ไปล็อกล็อกล็อก double X step มา X Grapevine ไป lock back มา 4 ได้แล้วขอเสียง ดีครับ double X step ดีครับ step knee สองครั้ง เดินด้านหลังยกเข่าซ้าย baby ขาซ้าย ได้แล้วขอเสียง Three-way จบข้างซ้ายเราไปเอง step knee ซ้ายไปขาซ้ายเดินด้านหลัง ยกเข่าขวา ดีครับ baby เข่าขวา หมุน Three-way ครับ Grapevine zigzag ไปเองซิกแซก1 2 3 ชิด ล็อก Double tap V ซ้าย2 grapevine ซ้าย1 2 3ชิด ล็อก4ดีครับอีก2 double สวยงาม V ขาขวา2ครั้ง step knee L ขาขวา บิดตัวเดินมาด้านหลังยกเข่าซ้าย baby ขาซ้าย1 2 3 5 6 T-way 1 2 3 5 6 step ซ้ายเดินหารถไฟยกเข่าขวาดีครับสวยงาม baby ขาขวาอ้าวดีครับ T-way ขาขวา grapevine zigzag นับในใจไว้9ไขว้9ชิด ล็อก back สวยงามโอ้โหไม่ธรรมดาพี่ดาด้า double tap V ไม่ได้ดูพี่ดาด้าไว้ grapevine ซ้าย9ไขว้9ชิด ล็อก back ไป อีก2 double tap V ครับไปก้าวขวา step นี้ ไปดีครับเดินไปด้านหลังยกเข่าซ้าย ดีครับ baby ขาซ้าย1 2 3 T-way 1 2 3 step นี้ซ้าย เดินหารถไฟยกเข่าซ้ายเข่าขวา baby ขวา T-way T-way grapevine นับในใจไป1 2 3ชิด1 2 3ชิดล็อก อีก2 double V V grapevine 1 2 3ชิด ดีครับล็อก4สวยงามเสียงหน่อย double V ขาขวาครับชุด2 step knee L ขาขวา1เดินด้านหลังยกเข่าซ้ายเดินยกเข่าซ้าย baby ขาซ้าย1 2 3 T-way step knee ซ้าย1เดินไปด้านหารถไฟยกเข่าขวา สวยงามมาก ดีครับโอ้โหทำไมเลิศขนาดนี้ T-way ขออีกรอบ grapevine ขาขวา1 2 3ชิด5 6 7ล็อก ดีครับอีก2 double ดีครับ ไป grapevine ซ้าย ซ้าย ล็อก4 double V ขาขวา step knee ขวา L ดีครับเดินไปยกเข่าซ้าย baby ซ้าย T-way ขาซ้าย step knee ซ้าย เดินหารถไฟยกเข่าขวา baby ขาขวา1 2 3 5 6 7 T-way ขออีกรอบ grapevine 1 2 3ชิด 5 6 7ล็อกสวยงาม V ขาซ้าย Grapevine ขาซ้าย1 2 3ชิด Double V ขาขวา ไป step knee ขาขวา เดินหาห้องน้ำยกเข่าซ้าย ถอยมา baby ขาซ้าย1 2 3 5 6 three way สวยงาม step knee รอบสุดท้าย เดินยกเข่าซ้ายยกเข่าขวา baby ขวา1 2 3 5 6 7 8 step touch ไว้ step touch